Happy y สุขสันต์วันเกิดน้องปัลลักค่ะมาใกล้ใกล้มาใกล้ๆ oh. ล้ oh. เอาช้อนมาตักเลยช้อนตะเล็กบอกน้องน้อจะกินชื่อตัวเองเหรอแดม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 อมมมอยากกินโชตาน่ะสิเอาเสื้อออกก่อนอ๋อพี่กันเอาผีเสื้อออกก่อนเอาโบออกด้วยเอาโบออกด้วยโบกินไม่ได้สวยมากอ่ะ 好靚！Okay.